กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในลำไส้แห่งหนึ่งของมนุษย์แพะ มีจุลินทรีย์ที่ดีและไม่ดีสู้รบกันอยู่ประมาณ 100 ล้านล้านตัว ตอนนี้จุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีกำลังได้เปรียบจุลินทรีย์ตัวที่ดี เลยส่งผลให้สุขภาพผิวของมนุษย์แพะอ่อนแอ มนุษย์แพะจึงต้องออกตามหานักรบจุลินทรีย์ที่ดีทั้ง 7 เพื่อมาช่วยให้มนุษย์แพะผิวแข็งแรงอีกครั้ง
ไอ้เจ็ดตัวนี้มีอะไรบ้างวะปั๊บ
ตัวที่1 Bacillus coagulans นักรบตัวนี้ช่วยลดการทำลายคอลลาเจนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ตัวที่2 Lactobacillus acidophilus ตัวนี้ช่วยให้แผลหายไวและลดการเกิดสิว ตัวที่3 Lactobacillus L. paracasei ตัวนี้ช่วยลดอาการคันและยังทำให้ผิวแข็งแรงไม่แพ้ง่าย ตัวที่4 Bifidobacterium bifidum ตัวนี้ช่วยลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก่อโรคยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานีนและยังต้านอนุมูลอิสระ ตัวที่5 Lactobacillus L. rhamnosus ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันผิวจากเชื้อโรคฝุ่นละอองและมลภาวะต่างๆ ตัวที่6 Saccharomyces boulardii ตัวนี้ช่วยปรับสมดุลลำไส้ลดอาการท้องเสีย